สวัสดีค่ะ Juppa jib เองนะคะทุกคน วันนี้อยากจะรู้ไหมคะว่า Juppa jib ก่อนที่จะมาเป็นปัจจุบันนี้ ก่อนที่จะสวยสเก๋ทุกวันนี้ Juppa jib มีหน้าตายังไงบ้าง วันนี้เราจะมาขุดรูปภาพในอดีตกันค่ะ ก่อนขุดนะคะ ก็ขอ subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ในบางคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาขุดกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ เรามาดูกันรูปแรกเลยนะคะ รูปนี้สมัยจิ๊บยังใส่แว่นนะคะ เป็นเด็กเนิร์ดของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในเชียงรายนะคะ ที่เป็นบนดอยหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะใส่แว่นนะคะ นี่คือแบบตาจิ๊บก็จะแบบตุยๆนะคะ ปากก็จะตุยๆหน่อย แบบนี้ ตาก็จะแบบเซอร์ๆหน่อย เพราะเมื่อก่อนจิ๊บคิดว่าจิ๊บอยากจะเป็นทอมนะคะ แต่ถ่ายก็เห็นสิวนะคะ นิ้วก็สองนิ้วแฟชั่นอะไรไม่รู้ถ่ายรูปนี้ค่ะ ถ่ายแบบนี้ รูปต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าที่เหลืองๆหน่อยค่ะ แต่ว่าตัวจริงสวยนะ ตัวจริงสวยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบตาเราจะตุยๆหน่อยค่ะ คืออันนี้ก็จะเป็นบวมระยะแรกนะคะ ก็ยังไม่บวมระยะปัจจุบันนะคะ ก็ถือว่าน่ารักอยู่นะคะ อันนี้ตาบวมเกิดจากนอนดึกนะคะ นอนดึกไม่ใช่เพราะอะไร เราอ่านหนังสือดึกค่ะ เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเรียน รูปต่อไปเนาะ รูปต่อไปก็จะเป็นรูปเด็กๆ เด็กๆใสๆ เด็กๆใสๆเลย แล้วก็จะมีแบบผมสั้นๆนะคะ ผมสั้นๆ ตาก็จะโตโตๆหน่อย ตาก็จะโตๆหน่อย แล้วก็แบบอุ้มหมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็น่ารัก รูปนี้น่ารัก รูปต่อไปนะคะ อันนี้ถ่ายอยู่ในห้องดนตรีจำได้เลย ก็จะแอ๊บๆหน่อยแหละ เนี่ย ก็แบบน่ารักแหละ เออ ตาเอย ปากเอย เอย น่ารักอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็ตลกอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแอปนะคะ แอปถ่ายรูปแอปหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าแอปอะไร นานมาแล้ว นานมาแล้วค่ะ อ่ะ รูปต่อไป อันนี้งานพรอม งานพรอม หรือว่างานจบของม.6 นะคะ ก็จะ <laughs> แต่งตัวประมาณนี้ค่ะ คิ้วหนาไปนิดนึงค่ะ คล้ายๆแบบพิมพ์นาคำไฮไปนิดนึงนะคะ หน้าก็จะมีความเรียว ความ V shape นะคะ ก็น่ารักอยู่ ถือว่ารูปนี้โอเคผ่านนะคะ รูปนี้นะคะ ดื่มด่ำธรรมชาตินะคะ ดอยดินแดง <laughs> ดอยดินแดงที่ป่าอ้อนะคะ ก็จะดูแบบไม่มีคิ้ว เริ่มกันคิ้ว เริ่มจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถ่ายรูปแบบแอ๊บๆหน่อยค่ะ แอ๊บๆ ตาเอย ปากเอย อันนี้ก็จะมีสองรูป ไอ้มุมนี้ก็จะเป็นมุมเสยหน่อย มุมเสย แอ๊บแอ๊บ ยิ้มแบบแอ๊บแอ๊บ ยิ้มแบบแอ๊บแอ๊บ หัวเหอก็จะดูแบบเถิกๆนิดนึง ก็จะเป็นเทรนแบบไว้ผมแบบแมลงสาบนะคะ ก็จะจุกสองข้างนี้ จุกสองข้างนี้แล้วก็หมุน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 แล้วก็เอากิ๊บนะคะ เสียบเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปหนึ่งนะคะ รูปหนึ่งไม่ใช่คลิปหนึ่งนี่ อันนี้ก็เหมือนกันถ่ายอีกมุมนึง ถ่ายแบบถ่ายยังไงก็ได้ให้ดูใสๆอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตาในตาเราก็จะมีความแบบความแอปนะคะ ความใส ความใสอยู่ในนั้น โอเค มันมีหลายรูปมากนะคะ ทุกคน รูปต่อไปนะคะ อ่ะ รูปนี้แสงจ้ามาก ทุกคนก็คงจะเห็นว่าตาจิ๊บก็คือแบบหลีแล้วหลีอีกหลีแล้วหลีอีกและหลีแล้วก็หลีอีกนะคะ อันนี้คือเราไปที่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือไปล่องเรือที่แม่สายนะคะ นี่เราก็จะไปกันในสภาพนี้นะคะ คือเราจะถ่ายรูปแบบ เราจะเอาแบบดีๆแหละ แต่มันได้รูปนี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่เป็นไรเราโพสเมื่อก่อนเราไม่ได้ซีเรียสเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ซีเรียสนะ <laughs> ดูได้ว่ะ ดอกเอ้ย ต่อไปนะคะ อุ้ย ต่อไป <laughs> ต่อไปอันนี้จะเป็นรูปตอนที่จิ๊บทำงานครั้งที่2นะคะ ที่ร้านอาหารจีนนะคะ ตอนนี้โกรธเพื่อน เพื่อนนี่ เพื่อนคนที่ล้างจานอยู่เนี่ยค่ะ โกรธเพื่อนว่า อีทำไมทำอะไรช้าจังเลย ทำไมแบบ ทำไมเราไม่รีบกลับบ้านเลย เราก็ไม่อยากจะกินกับข้าวที่ในร้านอาหารร้านนั้นนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากค่ะ ก็เลยทำหน้าแบบนี้ <laughs> ดูหน้าที่ทำคือแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ คือแบบ เอากูกลับไป เอากูกลับไป เอากูกลับไปเดี๋ยวนี้นะคะ รูปนี้คือแบบพังที่สุด หรือว่าปังที่สุดก็ไม่รู้ รูปนี้คือ รูปนี้เกิดขึ้นเพราะว่าจิ๊บอยากเรียนเปียโนตอนอายุประมาณ 18 คือม.6 เนาะ อยากเรียนเปียโนมาก แล้วก็คิดว่าอีคนที่เล่นดนตรีมันเท่ แล้วคนที่เล่นดนตรีแบบถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแบบจะมีเสน่ห์อย่างเงี้ย แต่ไม่ดูแขนตัวเองเลย ดูแขนตัวเองค่ะ แขนไม่ยาวนะคะ คือการเล่นดนตรีครั้งเนี้ยประสบความล้มเหลว เพราะว่าเราเล่นดนตรีไปอ่ะ คือแขนเราไม่ถึงสีไงก็ไม่ถึงคอแบบคอก็แบบตันๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบมันเล่นไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเล่นไวโอลินแขนขาอะไรก็ต้องยาวอย่างนี้ใช่ไหม คอก็ต้องแบบหนีบอย่างนี้ มีเอกลักษณ์ที่สวยงาม แต่คือไม่ได้เรียน2วันแล้วก็ถ่ายรูปอันนี้ลงแล้วก็ไม่เรียนอีกเลย อันนี้ที่โรงเรียนเนาะ อันนี้ลองถ่ายดูว่าจิ๊บคนไหน ลองถ่ายดูนะคะ ก็จะมีคนแรกเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนประมาณ 5-6 คนนะคะ นี่ที่เท้าสะเอว แล้วก็มีที่เท้าสะเอวอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ที่ยืนเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นผมยาวเนาะ และอีกคนนึงก็จะเป็นแบบยืนแบบแกล้งกลางหน่อย จิ๊บคือคนนี้ค่ะ จิ๊บจะซูมให้ดู super zoom นี่จิ๊บคือคนนี้นะคะ น่องใหญ่ๆ แล้วก็ตูดก็จะมีความแบบผ้าไม่ได้รีดนะคะ กระโปรงไม่ได้รีดยับนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นคนนี้ ไว้ผมสองแฉก มัดเปียเบาๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยงตอนที่จะจบม.6 แล้ว โอเค ถ้าจะรูปสุดท้ายยังเนี่ย รู้สึกเยอะละ โอเค อันนี้ก็คือรูปปัจฉิมนิเทศนะคะ ตอนที่จิ๊บจบม.6 นะคะ คือเพื่อนถ่ายรูปแต่จิ๊บมองอะไรไม่รู้นะคะ แต่จิ๊บก็มีความมั่นหน้าที่จะเอาลงอยู่นะคะ ดูหน้าค่ะ ดูหน้านะคะ อะไรเอ่ย จิ๊บอะไรเอ่ย ค่ะ ค่ะ แล้วรูปสุดท้ายนะคะ ตอนม.2 นะคะ คือตอนนั้นน่ะจิ๊บเป็นเด็กเรียนมาก อันเนี้ยหนังสือที่จิ๊บถืออยู่เนี่ย คือหนังสือที่อ่านจริงๆนะทุกคน คือจะบอกได้เลยว่าตอนนั้นคือน้ำหนักน้อยที่สุดในชีวิตประมาณ อันนี้ประมาณ 45 นะคะ น้ำหนักประมาณ 45 น่ารักมาก ตอนนี้แบบน่ารักใสๆ จะจบแล้วเว้ยม.2 อะไรอย่างงี้ ทุกคนก็แบบดูน่ารักนีดีดา อันนี้ก็คือเพื่อนจอย จอยนี่ก็คือเป็นเพื่อนคนสนิทของจิ๊บนะคะ อันนี้เป็นนุ่นนะคะ ลุงแล้วก็ดาว แล้วต่อไปก็เป็นแจ้นนะคะ คือเป็นเพื่อนในก๊กเดียวกันนะคะ อ่ะ อันนี้อีกรูปหนึ่งขอแถมอีกรูปหนึ่งอ่ะ รูปสุดท้ายละ สุดท้ายละ เผื่อใครจะไม่เชื่อว่าจิ๊บเป็นเด็กเรียนจริง นี่คือรูปอ่านหนังสือค่ะ ตอนอ่านหนังสือแล้วจริงๆ ก็คือหัวมันแผลบก็คือแบบหัวไม่ได้สระบ้างอะไรบ้างเนี่ย ยังคงความเป็นทรงผมแมลงสาบอยู่เหมือนเดิม ยังสองจุกอยู่เหมือนเดิม ติดกิ๊บเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านภูมิศาสตร์อยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ที่แชร์คลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วเนาะสำหรับรูปหลายๆรูปที่จิ๊บได้มานำเสนอ
Wow.
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้จิ๊บนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คลิปนี้ Subscribe เพิ่มไปอีก แล้วก็เป็นคลิปที่สุดปังของจิ๊บนะคะ ขอให้ได้ Subscribe ประมาณ 100 Subscribe ก็ยังดีนะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่ยังมาติดตามจิ๊บตลอด แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอให้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย